สวัสดีครับผมแป่งโจโต้ไลน์ครับนะครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับผมจะพามาดูนะครับว่ารถเข้าใหม่เนี่ย คันหนึ่งนะครับทางโจโจออโต้ออนไลน์เราทำอะไรบ้างนะครับ กับรถที่เข้าใหม่อ่าวันนี้เพิ่งเข้าเลยนี่เพิ่งจอดนะครับเพิ่งจอดเลยเนี่ยเนี่ยเปิดฝากระโปรงนะครับก็ผมจะให้ดูสภาพรถก่อนนะครับที่มาวันนี้นะครับเป็นเจ้า Altis ปีไหนครับนี่ ผมยังไม่รู้เลย ปีศูนย์เก้าเนี่ย ปีไหนนะปีไหนนี่สองพันสิบ
สองพันสิบ
ปีสองพันสิบนะครับ <laughs> ปีเป็น Altis หนึ่งจุดหก ปีสองพันสิบนะครับคันนี้นะครับสีขาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับ <laughs> ถามถามกันแค่นี้แหละ อ่านะครับเราก็พามาดูนะครับนี่ ดูสภาพรถนะครับ คือรถน่ะตัวรถน่ะตัวถังมันสวยครับลูกค้านะครับตัวถังก็สวยเลยนะครับรอยอาร์คเมกะไลท์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดแต่คือ มันมีผ่านการใช้งานมานะครับปกติเป็นปกติของรถมือสองนะครับก็จะมีคราบการใช้งานมานะครับเราก็ต้องมาทำให้มันดูใหม่ที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับนี่ เราให้ดูเลยนี่นะเปื้อนเลยเนี่ยเลอะๆเลย โคลนเลยเต็มเลยนะครับ นี่แต่คันนี้ได้ยางยางนี่ดอกยังเต็มๆอยู่นะนะครับปีสิบแปด นะครับก็ยางก็ยัง ยังใช้ได้อยู่นะครับลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ยางดอกยังเยอะๆอยู่นะครับภายในเนี่ย นะนี่ นะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับแน่นอนครับเบาะผ้านะครับ แดงเลยเห็นไหมครับเปื้อนนะครับเลอะ ดำเลยอ่ะ อืมมันดำๆเดี๋ยวทางเรานะครับก็จะส่งไปซัก นะครับให้มันดูใหม่นะครับ คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับก็ เจ้าของเก่าก็ใส่ลายไม้อะไรมาด้วยนะ มันเป็นแบบติดเฉยๆนะติดลายไม้นะครับคันนี้ ภายในสีครีม นี่ไงเบาะผ้านะครับ ลูกค้าอาจจะอยากทำเป็นแบบเอ้ยถามว่าทำเบาะหนังได้ไหมทำได้นะครับลูกค้า นะครับสามารถทำให้ได้นะครับราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หกพันยัน ยันเป็นหมื่นแล้วแต่หนังนะครับเดี๋ยวเราดู ดู ดูข้างหลังนะครับ อืม ข้างหลังเนี่ยผมเปลี่ยน ผมสั่งไอ้นี้มาแล้วสั่งอันนี้ไอตัวผ้าไอตัวแท่นรองเขาเรียกสั่งมาใหม่นะครับใส่ใหม่เลย นะครับเนี่ยรอยอาร์คอะไรเดิมอยู่ครบหมดนะครับ คือรถคันนี้มันสวยนะครับแต่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็เอามาทำมาฟอกใหม่ นะครับเราจะจัดให้ใหม่อันนี้ผมให้ดูสภาพรถ ที่มาก่อนนะครับนี่นะครับเป็น หนึ่งจุดหก อี นะครับอ่าสวยๆเลย อันนี้เปิดราคาเท่าไหร่เรายังไม่บอกเนาะนะครับเดี๋ยวเราบอกท้ายคลิปว่าเปิดราคาเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ใช้เงินในการออกรถเหมือนเดิมนะครับศูนย์บาทตามสไตล์โจโจออโต้ออนไลน์เรานะครับ เดี๋ยวเรา ไปล้างเครื่องกันเลยครับ ไป นะครับทำอะไรล้างเครื่อง <laughs> ไม่ไปอ่ะโอ้โหกำลังดีดนิ้วแบบว่าจะได้ไปไง นี่ก็วันนี้นะครับเราจบ ทั้งวันนี้เราล้างได้แค่เครื่อง <laughs> นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาง งถึงเวลาอะไรนะครับถึงเวลากินน้ำเก๊กฮวยแล้วนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะครับว่าเราจะทำอะไรอีกบ้างนะครับสำหรับรถที่เข้าใหม่นะครับอ่า เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ นะครับก็เราผ่านขั้นตอนในการเมื่อวานนะครับผ่านขั้นตอนในการล้างเครื่องมาแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาถอดภายในนะครับรื้อภายใน เพื่อที่จะเอาไปฟอกนะครับให้มันสะอาดให้มันดูใหม่ที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เอา ถอดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรื้อมาทำความสะอาดหมดเลยนะครับทั้งเบาะนะครับแล้วก็ พรมนะครับทำความสะอาดให้เอาออกมาซักนะครับ นี่นะครับรื้อมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับลูกค้า เห็นไหม นะครับ คานเคินเดิมหมดนะครับ สวยกิ๊บอะภายในนะครับ ภายในคันนี้นะครับก็ดูง่ายๆเลยนะครับถ้ารถโดนน้ำท่วมมานะครับมันก็จะเป็นตะไคร่เขียวๆนะครับแต่คันนี้ไม่โดนมานะครับนี่นะครับนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำความสะอาดข้างล่าง อันนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบนะครับเราจะรีภาพไปเร็วๆให้ท่านดูครับตุ๊ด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  เทเด้ อันนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะครับลูกค้าอันนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถก็ภายในก็ใหม่เลยนะครับสำหรับ Altis คันนี้นะครับเป็นไงครับขั้นตอนการประกอบ เร็วไหมครับรวดเร็วทันใจนะครับ นะครับเราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับอ่านะครับเพราะว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเราก็จะประกอบได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับ นะครับ เราใส่กลับไปเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมเบาะนะครับ ขาว สะอาดเลยนะครับ พื้นนะครับ ก็ขาวสะอาดเลยนะครับอ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ว่าตัวเครื่องเป็นยังไงบ้าง นะครับ รถโดยรวมนะครับ ก็ คันเนี้ยนะครับ โครงสร้างรถสวยเลยนะครับ ลูกค้านะครับ โครงสร้างรถสวยเลยนะครับ โดยรวมดีมากเลย นะครับอ่ะดูนี่ครับ ตัวเครื่องเนี่ยใหม่กิ๊บเลยนะครับ ถ้าลูกค้าดูต้นคลิปนะครับ ก็จะเห็นเครื่องที่สกปรกนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ แต่อันนี้เราก็ ล้างได้ใหม่กิ๊บเลยนะครับ นะครับ ก็เนี่ยครับกว่าจะเราจะ ได้รถหนึ่งคันนะครับ ที่จะ ส่งมอบลูกค้าหรือนะครับ พร้อมขายนะครับ ก็ขั้นตอนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกคันเราก็จะทำให้เนี้ยบทุกคันเลยนะครับทำให้ดูเหมือนใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้นะครับ อ่ะเปิดราคาเลยไหม นะครับ เปิดราคาเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Altis คันนี้นะครับ ตัวรถปี สองพันสิบ คันนี้ นะครับจะให้ชมให้ชมรอบๆก่อน ชมรอบๆก่อนนะครับ ขายเท่าไหร่ดีครับลูกค้านะครับ ยางนี้ดอกเต็มๆเลยนะครับ สีขาวด้วยนะครับ ผมเปิดราคาเลยแล้วกันครับ ลูกค้ารถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบ นะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Toyota Altis คันนี้นะครับ อ่าเกียร์ออโต้ครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ไฟตัดหมอกมีครบๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใน การออกรถเลยนะครับ ค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างผมออกให้หมดเลยนะครับ ก็ใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเต็นท์รถเรานะครับ อยู่ตรงข้ามโรงงานเสริมสุขปัจจุบันนะครับ หรือโรงงานเป๊ปซี่เก่านั่นเองนะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ สอบถามกันได้นะครับ ที่ ที่เพจนะครับเพจเราชื่อโจโจออโต้ออนไลน์เนาะนะครับ ทักเข้ามาได้หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้โดยตรงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า นะครับ ถ้าหาไม่เจอ ทักมาครับ เดี๋ยวเราให้ ทางทีมงานส่ง location ไปให้ท่านนะครับอ่านะครับ ก็อย่าลืมครับ คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงโจโจออโต้ออนไลน์ครับ สวัสดีครับ bye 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 bye
กูว่าจะกูจะขับรถคันนี้ไปเที่ยวต่างประเทศนะเว้ย
ถ้ามึงอยากไปเที่ยวมึงจะไปประเทศไหนวะ
เกาหลีวะ
ถ้ามึงไปเกาหลีภาษาเกาหลีมึงได้นะ
ได้ดิ
ลองทดสอบได้ปะ
ได้
อย่างพี่ชาย
อบป่า
ไก่
อบอง
กาดร้อน
อบอ้าว
กบ
อบอบ
ถ้าอยากหุ่นดี
อบซาวน่า
ถ้าสมมติเดินสะดุดก้อนหิน
โอเจ็บ
แล้วเจอผู้หญิงน่ารักน่ารักล่ะ
ฮะ โอ้ว้าว ฝากช่องโจโจ ออโต้ออนไลน์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
เอาอบ
โอ้โห
เอา มึงคนเกาหลีมึงอะ
อย่างเบียร์ล่ะ
ฮะอย่างเบียร์เบียร์น่ะไม่ได้เบียร์
อย่างเบียร์
ไม่ได้เจียว
ลีโอ
ลีโอไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้
ไม่กิน
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เลียวไม่กิน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับใบมะกรูดหั่นไม่ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโจโจออโต้ออนไลน์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดิ
เอาสวัสดีครับเอาถ่ายผมด้วยเหรอ
สวัสดีครับ